ธรรมชาติเลยพี่น้องเลย กีตาร์เกลือพอนะ
เด็กยังไม่มาเลยมาแล้ว
ตอนนี้ก็ไกลสิคำแล้วทุกคนเลย แต่เป็นตกดินแล้วตอนนี้นะ อ๋อเป็นแต่เอ็มเอ็มเอาแลกกันบ่
ก็มัน
<laughs> แต่มาหุ้งกับปิ้งซินเอาแลกกันบ่
กับบรรยากาศเนาะอยู่หาอยู่หน้า อ่ะโอเคทุกคน หลังจากที่อ่ามื้อเช้านี้เราไปจ่ายตลาดเนาะจ่ายตลาดแล้วก็ตอนเที่ยงหั้นก็เฮาก็ กับซาโน่เนาะก็ลงไปเฮ็ดนั่นโรงทานนะพี่น้องเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดโรงทานแล้วแล้วก็ขึ้นมาเนาะ บัดนี้ก็บรรยากาศ ตอนก่อนค่ำๆพี่น้องเอ้ยนี่ออกมาพี่นะอยู่ที่อั่นหนองนาโมเดลของพ่อเฒ่าคันพี่ละเนาะ ออกมาอั่น ย่างอันนั้นกินย่างเนื้อกินทุกคนเลยกับบรรยากาศ อยู่ตรงไหนตรงหน้านะ ซาโน่กำลัง ดังไพ่อยู่แล้วแล้วบ่ อืม
ถ้าไฟติดก็
ดังไพ่ติด ไปเฉยเลยนี่ มีบ่พักนี่ ผักหอมมีบ่
อ๋อ
อืม
ผู้ทางเข้า
เออเจ้าของมันก็ยังบ่ทันมา <laughs> เออ
อ๋อเพิ่นทันมา
เจ้าของเพิ่นยังเงินข้าวที่อยู่บ้านพี่น้อง บางคนสูตรออกมานะ เอามานั่งกินอยู่นี่นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บผักผักหอมนะ เอาผักหอมไม่ได้ชะโน่เด้อ บรรยากาศยามแรงๆครับสิประมาณนี้นะพี่น้อง สบายดี
สบายดีที่ทุกคน
อืม โอ้สุดงามแท้นี่
ให้กันนะ
<laughs> โอ้จังโมงแล้วเนี่ย
สามโมง
สามโมงสิเลยสามโมงนะ จะค่ำแล้วยังว่าสามโมงอยู่ <laughs> ไปย่างเลาะต้ม
ฮะให้ทะเลนี่นี่นี่
มันเป็นอะไร
ให้แบบบีบแบบนี้ ไก่
มีได้แล้วมันค้างแล้ว อันนี้ว่าอืม นี่ โอ้บรรยากาศกะ โอ้เสียงตู้มาแต่พุ่นนะพี่น้องเอ้ยแมลงบุญนี่ เสียงตู้มาแต่บ้านพุ่นบึมบึมบึมอยู่ โอ้เป็ดนี่ก็ แหบกินข้าวอยู่ในหน้านี่นะทั้งปลาทั้ง เป็ดนี่อยู่หน้านี่ บรรยากาศยามแลง
พอบ่ พอแล้วเนาะ เป็นน้อยกินบ่หลาย
เฮ็ดเลยนะ
อืมสีเนาะกะ มีสาวนี่
โอ้ ย
อย่าลงมาอย่าลงมาในพันท้ายอยู่ อย่าเห็นไหมปิ้งปิ้งซีนอยู่นะ
เลิกได้
ตำมันนะตำมัน เทียมผักหอม เกือบนี่
ชุดใดเนี่ย
จริงนะจริงนะ
หอมก็เอาหาอันที่มี
จริงนะจริงนะ จริงนะจริงนะ ป้า
คันเกิดเป็นงัวบ่ อันนั้นก็ได้แซ่บคือเดียวอันนั้น แบบนั้นก็แซ่บคือกัน มื้อเลิกก็ได้นะ
ที่บอกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อืม
จริงนะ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 
หนังมันนี่ซอยเลยเด้หนังมันนี่ มันแซ่บกระทน
จะอ่อนพักเลยกินผัก
จริงนะ จริงเด้จริงเด้
มันลามันก็ปิ้งนะ
ตื้อตื้อตื้อ ตาก้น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 
ปิ้งท่าเกลือเอา แบบธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งท่าเกลือแล้วพอนะ นี่ สาวบนัดก็จะไปบุญใช่บ่ ซ้อมอยู่นี่ แมลงนอนรับลูกแมลงนะ
จริงเด้ จริงเด้ จริงเด้จริงเด้ วันตัวตัวที่ตัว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  มาหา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 วินหลีวินหลี ตอนผม
สโนก็ตำหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
แบบทุกคนเดี๋ยวเอาให้เป็นเดือทุกคน
หุ้งกินเลือดแรง
แวบ
แต่ผลนั่นได้มงไม่อาย
อืม
แวบ
จักโมงละ บ่
ห้าโมง
ห้าโมงแล้วบัดนี้นะทีนี้สามโมงค่ำแล้วมื้อนี้ ก็เริ่มค่ำไปละห้าโมงบัดนี้ <laughs> ยังว่าสิบโมงจะบ้า ถอดทิ่มรถโมงอะ
ไฟ
ไฟนี่ไฟไฟ เขาเรียกว่าไฟค่ะไฟแดง ไฟแดงไฟฟ้านะ
ต่างคือแต่
ไฟ ไฟเข้าได้ คนเอ้ยคนที่ให้
นี่ก็ไกลสิคำแล้วทุกคนเลย แต่เป็นตกดินแล้วตอนนี้นะ พอดีเพื่อเราได้กินก็ มืดคุ้มทุกคนเลยเพื่อปิ้งสุก
โอ้มันตั้งไม้กับ
พักไปเลย
ภูมะพร้าวรถ
นะเอานะว่าห้องนมไป
เฮ้ยทุกคน
อืม
ทุกคนนี่แวบแวบเลย แวบแวบแวบ
มันคืออย่างโบ
แวบ ไฟคนไฟคือลีกาวไฟ แม่ถ้วยถ้วยลูกถ้วย ถ้วยคือเป็นแบบนี้
จาน
จานจานคือเป็นแบบนี้แม่
ถาด ถาดเลยถาดไงมันก็เป็นแบบนี้
ลงจาน เอาวี
โอ้สวย
ทำไรล่ะบนตาใจใหญ่นะ เจ็บยังไม่มาเลยเขาก็ยังไม่ได้ว่าแล้ว ไม่ต้องนั่งใจ ยังเราเสีย ปีตนานหาเขาเขาเรียนยังเขาซื้อแต่เราถึงเบื่อใจไปเอาแก ทั้งไอ้ป่าแล้วเขาก็ยังไม่ได้ว่าแล้วไม่ต้องเกิดใคร แล้วมันน้องมันน้อง ถ้าจะพอคำเดียว เขาคนเดียว
หลายแตะหอม มาหุ้งเพิ่มมาหุ้งกับพอดีพอดี มาลักมันนะ <laughs> มาลักแคมปิ้ง โอ้เป็นแต่สิเอ็มเอ็มแท้ เอ็มเอ็มมันนี่เถอะ
ซิมมึงดูฮัน ซิมซิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเลย
อืม
แซ่บ
ชุดยอดนะชุดยอด
<laughs> เอา <laughs> กับบรรยากาศ ยามค่ำๆ โอ้โอ้บรรยากาศ งามคักเลยพี่น้องเลย นี่
ขาวกันเนาะ
ค่ำๆกบเริ่มฮ้องละโอ้
เครียด
อันนี้ หนองนาโมเดลกะ บรรยากาศยามค่ำกะโอ้วิวกกพร้าวเนาะ งามได้ มื้อนี้มาค่ำพุ่นนะมื้อนี้นะ มาเฮ็ด กินพอดีค่ำเลยนี่ เป็นบรรยากาศ มีห่านนำ โอ้ห่านกะ ปาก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 อยู่ หนองปลาในหนึ่ง สองสามสี่ห้าจุดปู้ลงมาพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแต่สะอ่อนนี่นะทำบิดเพิ่นก็เฮ็ด สองสามหนอง แต่ก็มันมันได้ผลแล้วก็เฮ็ดลายหนองมานะ <coughs> เอา <laughs> บรรยากาศ ตอนอยู่หน้านี่ก็ ทางมันมีเสียงตู้เสียงอย่างนั้นทางบ้านพุ่นคึกคืนขนาดแมลงนี่ ขนาดรถพี่น้องเลย นี่ปิ้งซีนเราก็น่าจะสุกแล้วล่ะ อืมโอ้นี่ สุกแล้วสนุย ปิ้งน้ำตก เดี๋ยวเราว่าตำหุ่งนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วว่า
จะน้อยเติมความหวาน
เดี๋ยวที่ซอยซีนก่อน
อ๋อนี่
ยืง ชื่อนี้ เอา มาซอย ปิ้งเขาก่อน
อืมบรรยากาศทางหลังเนาะ ตะเวนตกดินแล้วงามเลย
สายเฮา
เอาเข้าไปตัวนั้นนะ
โอ้ย
มีอีกตัวนึง อืมตัวนี้
ตัวนี้ป่ะ นี่คือคือนี่ อืม
เชะ
อืม เงียบหอย ยำมึงลองยำมึงก่อน อืม เชื่อเชื่อนี่บ่
เชิญรถ
เอา อืม เอาพร้อมเสิร์ฟ
มีกาอยู่
ไม่อยากมีกะ
ไฟเปิดกา
ก็ ลายแตก
อืมพร้อมเสิร์ฟไป
ดูอยู่เอาไปเปิด
ตรงนึงพอ
เราตก
กินเรา เรา
นี่ เรียบร้อย มาเด้อนี่
เราอะ
เสียบเสียบ น้ำบาคำสูนกับสาวโนสามโบนัส
เนี่ย มา
ความไปดิ้นอยู่
ตำมะฮุ่ง
กิน
อืมอร่อย
ปีกน้ำตก อันนี้น้ำใสบาคำสูนนะ ฮะ ลงมือเลยสาวนัท
มา
อืม
มาเด้อทุกคน
มาเด้อ
กินตำมะฮุ่งกิน
มากิน มามากิน
ปิ้งซีน
มากินข้าวเยอะทุกคน
เชื่อเขา <laughs> แถวโบนาชเพิ่นจมอยากไปบุญนะทุกคนเลย
เมีย
กินตำหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ก็ เฮามา
นี่ห้าโมงแล้วทุกคนโมงก็ได้
กินอันนี้อยู่นาก็ได้ยินเสียงเพลง <laughs> มาเลย
สามโมงแล้วทุกคน สามโมงแล้วคำแล้ว
เอามา
มานี่ก่อน
ตำมะฮุ่งแซ่บแซ่บ
อืม
ผักครบ
แซ่บแซ่บ แซ่บ อ้ำ
แซ่บบ่
อือหือ
แซ่บ
อืม
แมวนี่กับแม่
อืม
ข้าจะแมวนี่
อืม
ผักห่อ
ตำหุ่งชาโน่ก็แซ่บนะ ก็มัน
เอาแลกกันบ่ <laughs> ตำมะฮุ่งกับปิ้งซิ้นเอาแลกกันบ่
กับบรรยากาศเนาะอยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศอยู่นา ลมพัดโจ้ยอะ เจ้าของหน้าก็ไปอยู่แล้ว <laughs> ข้าเล่นบุญ
จับไม้ที่ตัวคุณบอก
จับไม่อยู่ทุกคน
<laughs> เอาเยอะไปชื่อทุกคนเลย
<laughs>
พ่อเมียวแล้วนะ
เจอ
อือหือ แซ่บเลย
ฮะ นี่นี่นี่ อืม
เมียว โอ้ยปวดทะลุก็ตกนะคะ
<laughs> เอาผักห่อเลยทุกคนนะ
อืมแบบ
ห่อจับแจ่ว
อืม
สุดยอด
แต่บุญน่ากินตัวไหนลูก
สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดป่ะ
กินอะไรมากิน
อืม
ช่องช่องช่อง
อืม
ช่องพ่อช่องแม่ อันแม่ก็พอกินเหล้าเด้อ
บ่ได้มีกินได้แม่จะได้
เอ้าแล้วก็มากิน
เอามือแรงแม่
เขาก็กินท้องโต
มือแรงแม่ที่ไปทำบุญแม่ก็เลยบอกกินเหล้า
เพราะมักแค้นเพราะก็เลยกินกินน้ำ
ทำหมูก็แซ่บ ปิ้งชิ้นก็แซ่บ โดนๆได้มาบ้านเทื่อนึงทุกคนนะเดี๋ยวโนก็อยากมาแบบ เฮ็ดเป็นความทรงจำเนาะ
ไอ้ไล่
เอามากินข้าวอยู่นา
สุดยอดเจอใคร
ไปมากินปิ้งชิ้นอยู่นาบ่แม่นกินข้าว มื้อนั้นก็พากันมา เยี่ยมชม กินมะพร้าว มื้อนั้นนะพากันมาตอนกลางเว้นทุกคนเลยมากินมะพร้าว
ว้า แซ่
มื้อนี้เขาพากันมาตอนใกล้สิ
บ
แซ่บบ่
ค่ำ
แซ่บ
บันทึกความทรงจำไว้ทุกคนเอ้ยโดนๆได้มาบ้านเทื่อนึง
บัว
โอ้เพอสวยตอนใหญ่ก็เราเนี่ย
<laughs>
บ่ นี่
เมื่อ เมื่อบ้านเวียงก็คิดฮอดแล้วบัดนี้ว่าอืม
อืม
คิดอยากไปกิน ปิ้งชิ้นอยู่หนองนาโมเดลเด้เนาะ พอได้คิดฮอด พอได้หวนกลับมาใหม่อีก
นี่ก็ อืม อร่อย
คักบ่บ่คำสูน
อืมพี่น้อง
ย้ายบ่ย้ายมาอยู่เมืองไชยบุรีบ่
อืมอืม ใหญ่ๆอะ เนาะ ยกโบเลยเลย
มาเด้อ
แซ่บเลยทุกคน
ลุงขี้เมี่ยงเฮาไปใช้เนาะช่วงนี้เนาะ
ตำหุ่ง
<laughs> ลุงขี้เมี่ยงเบิ่งคลิปอยู่บ่เด้
น้องที่แม่ลืมคลิปอยู่ทุก
อืม
อืม
คน
เอาว่าทุกคน
คอมเมนต์เลยเด้อ
คอมเมนต์เลย
อือคอมเมนต์เลย
มาคอมเมนต์เลยทุกคนอยู่อยู่สีแดงมาคอมเมนต์เลย
<laughs>
อืมโอ้
ส่งให้ลูกยังบ่ยาก
สาวโนกับสาวโบนัสยังไม่ทันยาอยู่
เมา
กินเพื่อฉันนี่ ตำหุ่ง อ๋อกินกินได้ละ <laughs> ยาพิษละบ่ โอ้ว้าเท่า
ยอด
เมียวเมียวเมียว โอ้เจ้าสาวโนเฮ็ดเก่งตับ
มันแซ่บ
<laughs>
กินอยู่ไหอยู่นามันแซ่บทุกคน
พักอะไรเนาะ
อืม
ไปมือแล้วมานี่
เอาเก็บล้างถ้วยก่อนได้เหย
อืมเก็บเพิ่มเก็บของวันนี้ก็เช็คเพิ่มเก็บของมือก่อนนะพี่น้องนะ นี่นี่ก็ยังอยู่บอกนึงจงเออชาวโบนัส ชาวโบนัสพอมัน อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็จะพาดีเก็บเพิ่มเก็บของมือก่อน เจ้าของหน้าเพิ่นก็ทันได้มานะขำละเพิ่นเมาอยู่แล้วป่ะนี้
เอาอยู่ท่า
<laughs> อยู่ท่ามาเฝ้าหน้า มันขนาดมันขนาด เออสาวโบนัสมันก็ขึ้นไปเล่นนั่นนี่ละ <laughs> ขึ้นไปเล่นนั่นสไลเดอร์แล้วพี่น้องเลย บรรยากาศงานก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
โบนัสโบนัสอยากได้ตุ๊กตา
ได้จะบ่
ฝากความหวังไว้ก็พอตอนนี้นะ
ได้จะบ่
เอาเลย สี่สิบได้ สี่สิบได้
ไปหนึ่งไอ้ซื้อเนาะ เอาบ่
อย่าได้ทึกตาไหมคะได้
ฮะ
แม้นในทึกตาไหมคะ
เอาบ่ได้เปล่า มาลองมึงเนาะ
โอเค โอเค
เสียงกันไหน
บ่ได้ อ้า ใช่ ว้าอย่าเฮ็ดแพ้วเลย
บ่ได้
สีชมพูเบิดปี ว้า <laughs> เนี่ยโอ้ยอายเด้ อายเด้
นี่ไข่ลูกนี่เนาะ ฮะ หกพัน จากปลาหมึกพอเลยเนาะ ห้าพัน
อันนี้ไม้ซิป อันนี้ก็ซิป อันนี้เด้ ได้
เออ
อันนี้บอยเอาไหม
ไข่จอบ่ ไปเชื่อเขายัง เอาบ่ ฮะ โอ้สาวบนัสได้เราบู้แล้วไปแล้ว ใช่บ่ นี่เมื่อหลายเติบได้นี่ได ใช่บ่เมื่อหลายเติบได้นี่ได <laughs> สัตว์ สัตว์บาทหนึ่งบ่ถือ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นัดมันกัน
เจ้าโบนัสเพิ่นให้เพิ่นว่า
เอ่อไปลิ้นบัดมาบัดให้ให้ไปเลย หมดเงิน <laughs> ให้หมดเงินโย่ก็เบิดแล้วเงินเนาะ
เออลูกเอาก็เอา
<laughs> นี่ของกินกันนี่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 ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ ขนมนี่ พวกปลาหมึกอีกอ่าได้กระตุ้นพร้อม หาเฮ็ดเพลอ
นี่มาลูกมาแม่กอดนี่
อ่า <laughs>
บ่ให้เด้อมื้ออื่นเอาไปอีก
เออ มื้อเช้าลงวัดมื้อเช้านะ
เออมื้อจะเช้าสิใช้ชุดงามลงวัดเขาก็ยังขายอยู่
เออมื้อเช้าลงวัดมื้อเช้า
เขายังขายอยู่
เสื้อสุดงามลงวัดนะมื้อเช้าได้
แมน โอ้
เออ
ยยังไม่รู้เลย
<laughs> อืม
ค่าจะได้เลิกกับบริจ่ายเลยบ่
<laughs> ขึ้นฟรีบ่ จักลงมาตอนเลอไปหาพันมีเห็นลงมาเบิ่งสิลงมาละ
อะ
<laughs> เสื้อเสื้อลาบูบูเด้อมึงดู งามบ่
บูมี่ละบูบู
เพิ่นเลยฉันนี่ เพิ่นเลยฉันเนี่ย
ลูมิ
ฮะ
ฮะ
ลูมิ
พี่เลยก็
ลูมิ
โอมามิ
ลูมิ
ลูมิ
คุรุมิ หูจักเหมือนเฮาจะมีจัก
<laughs> เบอร์เดอะไรก็เป็นลาบูบูเบิร์ดบ่บ่
<laughs> กระตุ้นนั้นกระตุ้นนี้เออ
ละบูบูกูเห็นก็ซื้อ
เอ อ
ก็เลยซื้อละ คูลูมิ
อุ ฮะ
ก็เลยซื้อคูลูมิ
อืมแซ่บว่ะ
คุรุมิ เอ
อันนี้จะแซ่บละ
อ <laughs>
น่ากินนะ
เอากินลูก แฮม
อืมกิน อย่าให้
เดี๋ยวเขา
<laughs>
แม่รู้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 เดี๋ยวเขา
บ่ <laughs>
ปอดปอดว่าฉันจะกิน
เอา
แม่ลูกจะบอกแม่
มื้อเช้าก็ลงวัดแต่เช้า
อืม
อืม นอนได้มื้อเช้าลงวัดแต่เช้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปมีดึกเบิ่เลยนะมื้อนี้นะมันหนาวแน่ของมื้อนี้นะ
อืม
ครับมัน กันอยู่ อยู่พุ่นแห้งหนาวอยู่เคอเคินนะบ่ได้เฮ็ดบุญนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไปสุขทุกคนเนาะ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นเป็นกำลังใจให้บ้าวคำสูนนะสำหรับคลิปนี้
แม่เขาก็กินข้าวแม่ปอน
อี พี นี้อ้าวบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
<laughs> สบายดี
อืม
คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้
เขาเอิ้นว่าคุณลุมิ
<laughs> คุรุมิ ใช่
เบิ่ง